สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวรวุฒิอินคมาครับ
ผมชัยวัฒน์ศาสตร์ใหญ่ครับ
ครับพวกเรามาจากชุมชนไทยชนะศึก จากชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนไทยชนะศึกครับ
จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย ครับ วันนี้มา ร่วมกิจกรรมของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยว และกีฬานะครับ วันนี้เรามาในแนวคิดของเขาเรียกว่าเมนูพื้นถิ่น
เมนูพื้นถิ่น
กินปลอดภัยห่างไกล NCD
กินปลอดภัยห่างไกล NCD วันนี้เมนูรังสรรค์ที่เราจะมานำเสนอชื่อยาวหน่อยนะครับ ชื่อว่าลาบปลาน้ำอ๊อดในสระมรกต
ครับวันนี้ เราใช้ปลาที่จากในของแม่น้ำเราเนี่ยฮะคือ วันนี้เรานำเสนอในเรื่องของปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็คือในเรื่องของเครื่องเทศนะครับ ก็จะมีพริก มี ดีปลีนะครับ แล้วก็มีหอมกระเทียมนะครับ แล้วก็มีมะขวง อันนี้เป็นเฉพาะ อาหารถิ่นท้องถิ่นของเราเลยครับ
พื้นถิ่นของเรา
แล้วก็มีพริกนะครับ มีมะนาวนะครับ แล้วก็มี เม็ดผักชีนะครับ
ไป
อีกเมนูหนึ่งเมนูเครื่องดื่มครับ
เม นูเครื่องดื่มนะครับ
คุณหนึ่ง
ครับวันนี้นำภูมิใจนำเสนอจะเป็นเมนู มะขามตื่นตูมครับ มะขามตื่นตูม
ต้ม
<laughs> เพราะว่าเราใช้มะตูมครับผสมกับมะขามเปียก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวแล้วก็ผสม เราใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ขัดสีนะครับ
ปลาเขาเรียกอะไรลาบปลา
ใช่ครับ
น้ำอ๊อดในสระมรกต
ลาบปลาน้ำในสระมรกตจะเป็นยังไง
แล้วก็ น้ำมะขามตื่นตูม
น้ำ มะขามตื่นตูม
จะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวติดตามชมครับ
มาติดตามชมครับ
ในเรื่องของลาบปลาน้ำอ๊อดในสระมรกตนะครับ คือกรรมวิธีการทำคือเมื่อเราได้ปลามาแล้วเนี่ยปั๊บนะครับปลาสดๆปั๊บเราก็เอามาทำก็หมายถึงว่าขอดเกล็ด ขอดเกล็ด เกล็ดของเราเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งครับ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหาร ซึ่งเราจะเอาไปทอดกรอบ ในส่วนของเนื้อปลานะครับ เราก็จะตัดหัวแล้วก็เอาก้างส่วนหนึ่งออกเสร็จแล้วเราเอาเนื้อปลาที่เราขอดเกล็ดแล้วครับ ไปแช่ในน้ำซาวข้าวซึ่งมันจะทำให้เนื้อปลาแข็งขึ้น แล้วก็หายคาวนะครับเสร็จแล้วเนื้อปลาเราก็นำมาสับให้ละเอียดนะครับ รวมไปทั้งกระดูกเลยครับแล้วแต่ว่าเราต้องสับให้ละเอียด เสร็จแล้วเรานำเนื้อปลาทั้งหมดนะครับมาบีบคั้นด้วยน้ำมะนาวนะครับหมักน้ำมะนาวได้สักพักหนึ่งเราก็เอามาคั้นน้ำออก แต่น้ำตรงนั้นนะครับ เราจะไม่ทิ้งครับ เนื่องจากว่าเมนูของเราคือเมนูลาบปลาน้ำอ๊อดน้ำอ๊อดนั่นหมายถึงว่าเป็นน้ำซุปที่เราจะกินคู่กับลาบปลาคือเราจะใช้ในส่วนของหัวปลาหรือเนื้อปลาบางส่วนที่เราทำนะครับ ไปเป็นเหมือนต้มยำหรือเป็นอะไรฮะแต่ส่วนน้ำที่เราบีบออกจากตัวละตอนลาบปลานะครับ อันนั้นคือเป็นน้ำที่มันออกรสชาติเปรี้ยวซึ่งเราจะเอาไปทำเป็นน้ำซุป ของการกินคู่กับลาบปลาอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าน้ำออสนะครับซึ่งมันจะทำให้ น้ำข้นคล้ายๆกับเวลาต้มยำแกงกะทิของคนภาคกลางที่เขาเวลาแกงกะทิเขาก็จะเอากะทิใส่แต่ว่าเราใช้ในเรื่องของน้ำออสซึ่งมันก็ยังมีเศษ เนื้อ ของปลาติดไปบ้างจะทำให้การกินแล้วจะได้รสชาติละมุนลิ้นอีกอย่างหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับเมนูของเราเสร็จแล้วเรียบร้อย
เป็นอันเสร็จ แล้วครับเป็นไงบ้างครับคุณหนึ่ง
นำเสนอครับเมนู ลาบปลาน้ำอ๊อดในสระมรกตสระมรกตของเรานี่ครับนี่คือตัวแทนของสระมรกตนี่คือใบบัวนะครับ
ครับ อืม ครับแล้วก็
แล้วก็เครื่องดื่มของเราเป็นมะขามตื่นตูม และถ้าอยากชิมขอเรียนเชิญมาเลยที่ชุมชน
ครับ จะได้ชิมแบบนี้เลยหรือจะมาร่วมเก็บผักหรือมาทำอาหารกับเราก็ได้
ไทยชนะศึก ได้เลยครับ
ครับ วันนี้เราก็คง
แล้วก็
ปิดฉาก
ปิดฉากครับ <laughs> เหนื่อยแล้วไปพักก่อน
<laughs> ครับ เหนื่อย ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ